ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ครับอาจารย์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับแล้วก็เป็นศิษย์เก่าของสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลครับ วันนี้ มีความภูมิใจมากครับได้รับเกียรตินะครับในการมารับรางวัล ศิษย์เก่าดีเด่นของมหาวิทยาลัยมหิดลครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ตัวผมเองนะครับได้รับ จากการมาศึกษาต่อนะครับในระดับปริญญาเอกที่สถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลครับ สถาบันแห่งนี้ครับได้บ่มเพาะเรื่องของการเป็นนัก นวัตกรนะครับในส่วนของการที่ เราสามารถที่จะ ใช้สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากในหลักสูตรนะครับจากคณาจารย์ทุกท่านนะครับจาก coursework ต่างๆรวมไปถึงโอกาสที่เราจะได้ดีไซน์นะครับในเรื่องของ แนวคิดใหม่ๆและมีการ ได้นำเสนอนะครับแล้วก็ได้รับ ข้อ วิเคราะห์วิจารณ์วิพากษ์จากคณาจารย์ต่างๆซึ่งทำให้เรา รู้สึกว่าแนวคิดของเราก็จะมีความเข้มข้นและก็เข้มแข็งมากขึ้นนี่เป็นสิ่งหลักๆที่รู้สึกว่าได้รับมาจากหลักสูตรนะครับแล้วก็การศึกษาต่อของสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ผมมั่นใจมากเลยครับว่าหลักสูตรที่นี่ให้ได้ค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นคือเรื่องของความเป็น internationalization เรื่องของความเป็นนานาชาติเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาที่มีความทัดเทียมกับวิทยาการต่างๆและก็เท่าทันกับองค์ความรู้ร่วมสมัยนะครับในเรื่องของนวัตกรรมทางด้านการศึกษาซึ่งสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากๆแล้วก็ได้มีโอกาสได้นำแนวคิด ทักษะสมรรถนะต่างๆที่ได้จากหลักสูตรเนี่ยเข้าไปนำใช้พัฒนาต่อตอนที่เราเป็นคณาจารย์ที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็เราก็สามารถที่จะ ชี้นำนะครับในส่วนของการแนวทางการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาใหม่ๆนะครับจากสิ่งที่เราได้รับเรียนรู้จากมหาวิทยาลัยมหิดลได้เป็นอย่างดีแล้วก็ เป็นองค์คาพยพสำคัญครับในการที่พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษานะครับของประเทศไทยให้ทัดเทียมและก็เท่าทันกับนานาชาติและก็วิทยาการสมัยใหม่ด้วยนี่เป็นสิ่งที่ ผมตกผลึกได้ว่าเป็นสิ่งที่ได้รับจากมหาวิทยาลัยมหิดลอย่างชัดเจนอย่างมากที่สุดครับจุดเด่นของหลักสูตรของสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลครับผมว่าเป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างแตกต่างจากที่อื่นคือเรื่องของความเป็นสหวิทยาการ แล้วก็ในส่วนของแนวทางของการบูรณาการองค์ความรู้หรือข้อความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีร่วมกับเรื่องของวิทยาการการจัดการเรียนรู้หรือการศึกษาผมว่าเป็นจุดเด่นและก็เป็นจุดสำคัญมากครับที่ทำให้ในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆทางด้านการศึกษาเนี่ยไม่ได้เพียงเฉพาะเรื่องของการพิจารณาดูเรื่องของแนวทางการสอนแนวปฏิบัติงานการสอนเพียงอย่างเดียวจะต้องบูรณาการร่วมอย่างจำเพาะเจาะจงกับเรื่องขององค์ความรู้ข้อความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้วยและที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งครับที่เราได้มีโอกาส เห็นในหลักสูตรที่สะท้อนมากๆคือในกระบวนการที่นักศึกษาได้มีโอกาสนำเสนอแนวคิดของตัวเองตั้งแต่ต้นแล้วก็มีการขัดเกลานะครับแล้วก็มีการปรับแต่งอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งสุดท้ายเราก็ได้มาซึ่งผลงานวิทยานิพนธ์หรือดุษฎีนิพนธ์ที่มีคุณภาพสูงสามารถตีพิมพ์ใน ผลงานวิชาการนะครับในวารสารวิชาการระดับนานาชาติได้ รุ่นต่อรุ่นรุ่นแล้วรุ่นเล่านี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมในฐานะศิษย์เก่าก็ได้เห็นผลผลิตทั้งจากของตัวเอง และก็จากของรุ่นน้องๆของรุ่นพี่ๆที่ขับเคลื่อนออกมาจากองค์ความรู้ของสถาบันนวัตกรรมการรู้มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นหลักครับ และก็อีกส่วนหนึ่งครับที่ผมว่าเป็นจุดเด่นของหลักสูตรที่นี่คือเรามีความเหนียวแน่นกันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องศิษย์เก่าบุคลากรสายสนับสนุนคณาจารย์ครับอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้อง เราช่วยเหลือกันในส่วนที่เราอาจจะไม่สามารถรู้ได้ทุกเรื่องนะครับในสิ่งที่เรามีความเชี่ยวชาญแล้วก็ตาม แต่เรายังมี พี่มีน้องมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ยคอยช่วยสนับสนุนเราทำให้เป็นกลไกสำคัญหนึ่งครับในเรื่องของการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกที่สถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะสำเร็จแล้วก็ได้ผลงาน ต้นแบบนะครับทางด้านนวัตกรรมทางการศึกษาที่มีคุณภาพสูงตามไปด้วยนี่เป็นจุดหลักที่ผมว่ามหาวิทยาลัยมหิดลตอบโจทย์เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ และก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับทุกท่านครับที่มีความสนใจที่อยากจะศึกษาต่อนะครับทางด้านการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาของประเทศไทยนะครับในส่วนของหลักสูตรใหม่ของสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลครับได้มีการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาต่อแบบออนไลน์นะครับ ที่เน้นในเรื่องของการพัฒนานวัตกรเน้นในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาแนวใหม่นะครับที่ร่วมสมัยและก็เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงขององค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์รวมถึงเรื่องของนวัตกรรมการศึกษาด้วยก็อยากจะ เชิญชวนทุกท่านครับที่มีความสนใจที่อยากจะแสวงหาและค้นพบตัวเองนะครับในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ยให้ลองเข้ามาเปิดใจเข้ามาศึกษาต่อที่สถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหาวิทยาลัยมหิดลผมมั่นใจครับว่าคำตอบที่ใช่รอทุกท่านอยู่ตรงนี้ขอบคุณครับ